แถวเดินเทียงหน้าข่อยแถวนี้ก็มีพี่น้องผัก สะเดาเนี่ยปลูกไว้แต่โดนแล้วพี่น้อง อันที่สามปีแล้วมั้งเนี่ย อันกระถินเทพางำมันเนาะ ใหญ่เร็วขนาดเลยกระถินเทพาพี่น้อง งำมันก็สิขึ้นคือเก่าอยู่ดอกจ้ะเพราะว่ามันต้นใหญ่เนาะต้นใหญ่แล้ว อันนี้ก็อีกต้นหนึ่งนี่พี่น้องเออขนาดเข้มๆเลยพี่น้อง เนี่ย ปลูกง่ายปลูกง่ายพี่น้องผักกระเดาเนี่ย มีประโยชน์ เพราะว่า พอปลูกอยู่พี่น้อง ถ้าเทื่อเฮาได้ไปขาย ลาบเป็ดเนาะพี่น้องเนาะปลูกไว้ ยามนั้นก็สิได้มาขึ้นห้านขึ้นหยังเนาะแม่นบ่อาจสิบ่ได้ไปเอาหน้าเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะยามนั้นเป็นดอกเป็นยอดอีหยังสิเนาะปลูกไว้ ค่ะ ดีเด้ดีดีดีทุกอย่างเลยค่ะเอาบัดนี้สิหา อ่าหลุมปลูกกันอีตูเนาะพี่น้องเนาะ นี่อีตูนี่ก็ อายุยาวคือกันเด้พี่น้องถ้าเฮาเฮ็ดหลุมมันดีๆเนาะ เออก่อท่อหยังนี่พี่น้อง ว่าแต่ว่าปลูกไก่ กะเพราบ่ได้เด้พี่น้องเดี๋ยวสิหาหม่องก่อนค่ะ ดู บักบักกูดมาปลูกพี่น้อง แม่งกินมัด โคกมาปลูกทั้งพี่ดีกว่าพี่น้องเดี๋ยวจะขุดหลุมตรงนี้เลยค่ะ มูเจ้าเบิ่งพี่น้อง มูเจ้าว่าหากมันเดินดีบ่เนี่ยนี่ที่ยายจิ๋วอันเฮ็ดผักอีตูใส่ถุงไว้เห็นบ่พี่น้อง เบิ่งดูพี่น้องมันเดิน หากมันเดินเนาะขี้งัวกับเปลือกไข่พี่น้องถือขี้งไร เอาบัดนี้ปลูกเลยพี่น้องเด้อ ปลูกไว้กินค่ะ อันเฮาก็แล้วให้แล้วหน้าเฮาก็บ่ค่อยได้ลงมาเนาะพี่น้องเนาะ อันผู้ใดมา เอี่ยไส้น้องนุ่งมากอะ ถ้าฝนบ่ตกใส่นี่ก็ มันแห้ง <laughs> บ้านเขาเจ้าอยู่แถวนี้ เขาเจ้าบีบแต่ใส่จ้ะ อัน เขาเจ้าอัน เห็นมัน ฝนบ่ตกใส่ก็สิโหดนะคะเพราะว่ากินน้ำกันอยู่เนาะพี่น้องเนาะ อืมกินน้ำกันอยู่เนาะเขาก็โหดน้ำจ้ะบัดนี้โหดน้ำเลย มึงพ่อข่อย แล้วมาเกี่ยวหญ้าให้งัวพี่น้อง อาศัยมาให้มาหน้าพร้อมเนาะ อาจสิพาเลาะเบิ่งก่อหน่อไม้จักหน่อยพี่น้องหน่อไม้เอามาปลูกไว้ ห้าหกหน่อ ติด ติดต้นหนึ่งพี่น้อง นี่ละการปลูกของพี่น้อง ปลูกไว้แถวนี่ นี่ค่ะ นี่เนาะ นี่ครับ หน่อหนึ่งนี่ก็ติดค่ะ เดี๋ยวไปเบิ่งน้ำคันแท้ขั้นหยังก่อนบาดเนี่ยเอานี่ คันแท้นี่คือกันพี่น้องอันนี้จักสิติดบ่ติดพี่น้องเพราะมันเข้มหลายเนาะ แต่ว่าก็หดน้ำไว้ นี่กุต้นขี้เหล็ก นั่นก็กระเดาพี่น้องเห็นบ่ ใหญ่คือกันพี่น้องปลูกสามสี่ปีแล้ว อันนี้ก็แม่นได้เบี้ยกระเดาพี่น้อง หุ่นลุงหนึ่งเนี่ยยายจิ๋วเอามาใหญ่ไว้ ติดแล้ว เนี่ยพี่น้องเนี่ย กินกับลาบเป็ดลาบไก่นี่พี่น้องเอ้ยอนาคตนี่ ต้นใหญ่มากเนาะอยู่น้ำหน้าน้ำไห้นี่หลายต้นละพี่น้อง อืม แนวกินแนวหยังเขาต้องสร้างเองเนาะพี่น้องเนาะ อืมจ้ามาปลูกสิล่ะพี่น้องเวลาฝนลิ่นฝนย่อยบรรยากาศแบบนี้เนาะให้มาปลูกเลยแต่ว่าเด็ดเด็ด อ่ะบ่ปลูกบ่ได้พี่น้องจ้าปลูกบ่ได้บ่ติดเนาะเอาจ้ามื้อนี้ก็ รบกวนเวลาทุกคนแค่นี้นะเด้อจ้าเด้ออ่ะขอบคุณหลายๆที่ ติดตามรับชมช่องยายจิ๋วนะคะเนาะพามาให้มาหน้ามาปลูก โน่นนี่นั่นล่ะพี่น้องเนาะบรรยากาศบ้านเฮานี่แหละค่ะ จ้าเอามื้อนี้ก็ ความลาพาจากเด้อจ้าขอบคุณหลายๆค่ะเจอกันคลิปหน้าเนาะค่ะเนาะสวัสดีค่ะ